สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่ที่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดในราศีกรกฎประจำปักแรกของเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทาง ไลน์ ไอ ดี ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะขึ้นรายละเอียด ไลน์ ไอ ดี ของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็ติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีกรกฎประจำปักแรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันบ้างนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะฮะก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคมจนถึงวันที่สิบหกสิงหาคมนั่นเองในคลิปนี้ผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีหรือว่าผู้ที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะดูในคลิปนี้พร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์ณุนั้นเป็นช่องที่ยังใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบแล้วก็คิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวของท่านเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมชาวราศีกรกฎครับดวงของท่านในระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมนั้นถ้าดูตามไพ่เหล่านี้นะครับถ้าเป็นเรื่องงานนี่ผมบอกเลยนะว่าดีมากเลยนะครับผมก็มีไพ่ใบนี้แล้วก็ไพ่ใบนี้นะฮะที่เกี่ยวข้องกับงานโดยตรงเลยทีเดียวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าหากว่าท่านมีความวิตกกังวลหลายๆท่านที่ทำงานอยู่ในบริษัทห้างร้านต่างๆกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นี่เขากำลังมีการเซฟเรื่องของค่าใช้จ่ายนะฮะกำลังมีการตัดค่าใช้จ่ายออกบางทีนี้จะรวมไปถึงการตัดคนออกไปด้วยนี่นะครับทำให้หลายๆท่านนี่มีความกังวลใจว่าเราจะได้ไปต่อไหมเนาะถ้าดูตามไพ่นี้แล้วนะครับชาวราศีกรกฎบอกได้เลยนะครับว่าท่านจะได้ไปต่ออย่างแน่นอนนะครับและในเดือนกรกฎาคมนี่ท่านมีโปรเจกต์ที่จะไปนำเสนอกับชาวต่างชาติหรือว่าบริษัทต่างชาติด้วยนะครับถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมชาวราศีกรกฎนั้นเป็นคนที่มีความแน่นเรื่องของข้อมูลนะครับและนอกจากนั้นก็ยังมี บุคลิกที่ดีนะครับมีการเจรจาที่ดีด้วยนี่นะครับผมเชื่อมั่นเลยว่าท่านจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนอันนี้จะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของท่านอีกผลงานหนึ่งที่จะทำให้ท่านนั้นไปต่อได้นะครับส่วนเรื่องของการบริหารจัดการนั้นนะครับผมในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ชาวราศีกรกฎครับไม่ว่าท่านจะเป็นลูกจ้างตั้งแต่ระดับล่างขึ้นไปจนถึงในระดับผู้บริหารก็ตามแต่ เรื่องของระเบียบวินัยนะครับเรื่องของการจัดการต่างๆเนี่ยนะฮะเรื่องของข้อมูลต่างๆนี่ท่านจะต้องเตรียมให้พร้อมนะครับแล้วงานของท่านนั้นท่านจะได้ใช้ข้อมูลพวกนี้แหละเพื่อพัฒนางานของท่านแล้วก็จะเป็นผลงานที่ดีให้กับท่านนะครับส่วนเรื่องของหัวหน้างานนั้นบอกได้เลยนะครับว่าดีต่อท่านนะฮะเป็นผลบวกกับท่านอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีกรกฎขอให้ท่านเดินต่อไปด้วยความมั่นใจอย่าไปกังวลใจใดๆนะครับทุ่มเทกับงานของท่านแล้วท่านจะประสบความสำเร็จ ถ้ามามองในเรื่องของการเงินกันบ้างล่ะนะครับไพ่การเงินของท่านก็คือไพ่ใบนี้ไพ่เจ็ดเหรียญแล้วก็ยังมีไพ่เก้าเหรียญด้วยผมว่าการเงินของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนั้นดีมากเลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าที่ผ่านมานั้นท่านอาจจะมีปัญหาขัดสนเรื่องของการเงินนะครับผมแต่ว่าเดือนกรกฎาคมนี้การเงินของท่านนั้นจะเข้ามาหลายทางเห็นได้ชัดว่าดีขึ้นกว่าในช่วงที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะครับผมท่านที่มีปัญหาเรื่องของการเงินหมุนเงินไม่ทันนะครับแต่ว่าเดือนกรกฎาคมนั้นท่านจะมีทางออกอย่างแน่นอนบางทีบางท่านนะครับจะลงทุนกำลังพูดคุยเจรจานะครับกับในส่วนของสถาบันการเงินอยู่ในเดือนกรกฎาคมนั้นนะครับบอกได้เลยว่าท่านจะได้รับการอนุมัติเรื่องของการเงินที่ท่านไปเจรจาอยู่อย่างแน่นอนและนอกจากนั้นท่านก็ยังมีโชคเกี่ยวกับเรื่องของ ไพ่ใบนี้นะครับก็คือเป็นไพ่เกี่ยวกับโชคมรดกตกทอดนั่นเองนะฮะท่านจะได้รับที่ดินได้รับบ้านนะครับอันนี้เป็นเรื่องของอสังหานั่นเองที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ซึ่งก็ถือว่าดีมากๆนะครับท่านยังมีไพ่ให้โชคอีกใบหนึ่งก็คือไพ่ The Star นะฮะไพ่ The Star นี้อาจจะโชคไม่เท่ากับไพ่ The Sun นะครับแต่ว่าไพ่ The Star นั้นก็ให้โชคอยู่ในระดับหนึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีกับท่านอย่างมากๆเลยนะครับส่งเสริมทางด้านของการเงินส่งเสริมทางด้านของการงานด้วยมีไพ่ The Devil ตรงนี้นะครับท่านที่ทำงานเกี่ยวกับงานกลางคืนนะฮะงานค่อนข้างที่จะออกสีเทาๆซะหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นผับบงผับบาร์อะไรพวกนี้นะฮะในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผม รัฐบาลเขาน่าจะมีการเปิดให้ร้านพวกนี้สามารถที่จะทำมาค้าขายได้แล้วนะครับท่านก็จะพอผ่อนคลายได้บ้างใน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 ตรงนี้นะครับท่านก็จะพอที่จะเดินต่อได้บ้างนะครับกับงานเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักบ้างล่ะ ถ้าดูตามไพ่นะครับไพ่เกี่ยวกับความรักนั้นไพ่ใบนี้ ถือว่าความรักของชาวราศีกรกฎนั้นถ้าช่วงที่ผ่านมานี่ท่านยังเป็นโสดอยู่นะครับ ท่านจะเจอคู่รักของท่านในเดือนกรกฎาคมนี้จะมาในรูปแบบของเพื่อนก่อนนะครับเป็นเพื่อนที่ดีปรึกษาได้ทุกเรื่องนะฮะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีจริงๆนะฮะ แล้วคบกันไปคบกันมาจะคลิกกลายเป็นแฟนนะครับแล้วก็จะพัฒนาสานต่อสามารถที่จะเป็นครอบครัวได้ไหมนั้นมีโอกาสสูงมากนะครับที่ท่านจะคบกันยาวไปจนถึงสร้างครอบครัวด้วยกันได้ บางทีอาจจะไม่ใช่คนไทยนะครับอาจจะเป็นชาวต่างชาติเสียด้วยซ้ำแต่ว่าชาวต่างชาติในที่นี้อาจจะหมายถึงชาวต่างชาติที่อยู่ในเอเชียเรานี่นะครับเช่นอาจจะเป็นชาวญี่ปุ่นเกาหลีหรือไม่ก็เป็นชาวสิงคโปร์อย่างนี้เป็นต้นนะฮะอาจจะเป็นในในส่วนนี้ที่ไม่ใช่ฝรั่งนั่นเองนะครับถามว่าดีไหมดีอย่างแน่นอนนะครับช่วยท่านได้ในหลายๆเรื่องด้วยนะฮะถ้าคบกันแล้วนี่นะครับจะนำพามาถึงฐานะที่ดีมากและที่สำคัญท่านก็จะได้ในส่วนของอสังหาด้วยนะครับได้พวกรถพวกบ้านตามมาด้วยโอ้ดีมากเลยนะฮะชาวราศีกรกฎครับ ส่วนเรื่องที่อยากจะให้ชาวราศีกรกฎนั้นพึงระวัง ก็คือ ไพ่ใบนี้ ไพ่เดวิลนั้นนี่นะครับยังหมายถึงเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะครับ มีโอกาสสูงมากนะฮะที่คนเข้ามาตีสนิทท่านหรือว่าท่านไปร่วมลงทุนอะไรกับใครก็ตามแต่ ท่านมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้นะครับหรือไม่ถ้าเป็นเรื่องของความรักนี่นะครับ อาจจะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของท่านนะฮะแล้วทำให้ท่านลุ่มหลงแล้วครอบครัวของท่านนั้นจะมีปัญหานั่นเองนะครับผมถ้าเป็นไปได้นะฮะท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้วสิ่งที่เรามีมันดีอยู่แล้วนะครับอย่าไปหาเรื่องใส่หัวนะครับผมแล้วท่านจะเครียดแล้วท่านจะสูญเงินเปล่าๆและบางทีนะครับไพ่ใบนี้ยังหมายถึงว่าท่านจะโดนชักจูงนะครับไปสู่อบายไปสู่เรื่องที่ไม่ดีต่างๆนานานั่นเองนะครับให้พึงระวังกันด้วย อีกเรื่องหนึ่งก็คือให้ระวังเกี่ยวกับพวกของโรคภัยไข้เจ็บท่านอาจจะเป็นโรคขึ้นมาแบบกระทันหัน เป็นโรคที่ค่อนข้างรักษายากนะครับไพ่คนห้อยหัวตรงนี้หรือไม่นะครับอาจจะหมายถึงผู้หญิงที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกมีลูกยากหรือมีลูกแล้วมีโอกาสที่จะเป็นแท้งคุกคามได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอันนี้คือไพ่ที่เป็นแง่ลบสักนิดหนึ่งนะฮะก็คือไพ่ใบนี้และไพ่ใบนี้ที่เหลือนอกนั้นผมถือว่าดีมากๆสำหรับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนกรกฎาคมนั่นเองนะครับนี่คือดวงของชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงครึ่งแรกของเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับและที่สำคัญก็คือฝากกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ณุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ